สวัสดีครับผมเซลล์พี่เปิ้ลอาทิตย์ครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถใหม่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาสอบถามลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเป็นรถรุ่นไหนมาเลยครับ โอเคครับรุ่นนี้เป็น Z Edition นะครับสีดำนะฮะตัวขายดีเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ว่า ตัวนี้คือพิเศษเลยของพี่อ้อยเนี่ยนะครับใครที่ดูผมอยู่ฟังไว้นะครับเคสที่ใช้เงินออกรถ0 บาทเป็นยังไงนะครับของพี่อ้อยนะครับเป็นบายมอหมายถึง ลูกค้าที่มีรถคันเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะฮะแล้วพี่อ้อยก็เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับใช้เงินออกรถ0 บาทจริงๆใช่ไหมครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
0 บาทได้เลยครับนะครับน้องพี่อ้อย
ที่นี่บริการดีของโตโยต้าแก่นนครนี่ ยังเซลเปิ้ลหรือว่าเซลอาทิตย์นี่เพิ่นแนะนำแล้วก็ได้ติดต่อกันทาง Facebook นะคะ แล้วก็เพิ่นก็แนะนำดีแล้วก็มีอย่างที่น้องเขาแนะนำแล้วก็เข้าใจง่าย
ครับ แนะ
แล้วก็เลย
นำเข้าใจง่ายเอกสารกระบวนยุ่งยากนะพี่เนาะ
ค่ะเอกสารเฮ็ดรถนี่ก็บ่ยุ่งยากบ่ได้เสียจักบาทค่ะมื้อนี้มารับรถค่ะ
ครับ จ้ะผ่านง่ายพร้อมรับรถเลย
แม่นค่ะ
นะครับเงินกับบริจาคจักบาท
แม่นค่ะ
นะครับ
ได้เสียแต่ค่าน้ำมันเจ้าของมา
เสียราคาน้ำมันอย่างเดียวนะครับเห็นกันทั้งเฟซนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เราเป็น FC นะฮะ FC เป็นแฟนเพจผมนะครับ
ค่ะ
ฝากอย่างถึงพี่น้องทั้งบ้านเขาเนี่ยเดินทางมาจากกิโลพี่อ้อย
ค่ะ ดิฉันอยู่อุดรแต่ก็อยู่ทั้งโซนสังคมนะคะแต่ก็เดินทางมานี่ประมาณ100 กว่าโลอยู่
100 กว่าโลครับ
ถ้าผู้ใด สนใจมาที่โตโยต้า แก่นนครนี่ก็ เบิ่งในพิกัดตัวนั้นเลยเขามาเลยแล้วเขามาสอบถามข้ามาสั่นกับในทางเพจ
ครับ
Facebook ของอาทิตย์แก่นนครก็ได้นะคะ
ครับผม โอเค
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะส่งมอบรถรุ่นไหนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค
โอเค บัดนี้เข้าเหลืออีกอย่างวะ เหลือโหลดแอปแม่
แอปยังบัน